ก่อนขึ้นชกชิงเข็มขัดแชมป์มวยรอบ CP เมจิเงินล้านเลยนะครับกับเพชรสีทองอ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยความมั่นใจนิดหนึ่งถึงตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ฟิตเต็มที่ครับ 100%ครับผม
เต็มที่ ตอนนี้ 100% แล้วนะ
ครับ
ครับเจอกับเพชรสีทองเคยเจอกันมายัง
ครับผม ยังไม่เคยครับ
มั่นใจยังไง
มั่นใจ100%ครับ
มั่นใจ 100% นะ คู่ชกเขามีอะไรน่ากลัวไหม
ก็ ขวางตีครับ
อ๋อลูกขวางลูกตี
ครับ ครับ
สูงกว่าเรา
ใช่ครับ
ครับเน้นๆตรงไหนซ้อมเนี่ย
เน้น หมัด เตะแล้วก็ วงในด้วย
วงใน
ครับ
มีอะไรเป็นทีเด็ดไหมครับวันนั้น
มีหมัดกับเตะครับ
หมัดกับเตะนะ
ครับ
มีศอกไหม
มีครับ
มีศอกเหมือนกัน
เสริมศอกเสริมครับ
ศอกเสริมเหมือนกันนะเกมการชกนี่ระยะสั้นหรือระยะยาวครับ
ครับ ถ้าปิดได้ก็ปิดครับ ครับ
ปิดได้ก็คือปิดเกมเลยเพื่อไม่ให้ยืดเยื้อใช่ไหม
ครับผม ครับ
ครับฟอร์มหลังๆนี่เป็นไงบ้างก่อนที่จะมาชิงแชมป์
ก็ฟอร์มล่าสุดก็ชนะมาครับ
ชนะใครฮะ
ชนะวังไผ่ครับ
ชนะวังไผ่มา
ครับ
วังไผ่
ครับผมฟอร์มชนะติดต่อเนื่องกี่ครั้งฮะ
เจ็ด เจ็ดไฟต์ครับ
7 ไฟต์ติด
ครับ
โอ้โห ถึงวันนี้นี่มี บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ไหม
ก็มีครับ <laughs> มีบ้างครับ
ฮะ มีบนอะไรบ้างครับ
ก็ที่บ้านก็บนหัวหมูไว้ครับ
หัวหมูบ้านอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ห้วยทับทันครับ
ห้วยทับทันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
ตั้งแต่เกิดมาชกมวยมานี่เคยชิงแชมป์ไหม
เคยครับ
เคยชิงแชมป์
ครับ
ได้แชมป์มาไหม
ได้แชมป์ครับภาคอีสานรุ่น52ครับ
รุ่นไหนฮะ อันนี้ก็คือเข็มขัดเส้นที่2ของเรา
ครับผม
ถ้าเกิดว่าได้แชมป์เนี่ยจะเอาเข็มขัดแชมป์ไปฝากใคร
ก็ ฝากชาวศรีสะเกษครับ
ฝากใครอีก
ก็ผู้พันครับเอามาประดับค่ายด้วยครับ
ครับประดับค่ายด้วยอันนี้คือความใฝ่ฝันของเรานะ
ครับ ครับ
มั่นใจไปถึงแชมป์เลยนะ
มั่นใจครับ
เอา ฝากพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษหน่อยแล้วก็ฝากแฟนมวยแฟนคลับเราอ่ะติดตามได้เลยฮะ
ก็ ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่จะเอาแชมป์นี้กลับบ้านให้ได้ฝากชาวพวกชาวศรีสะเกษ พี่ๆน้องๆมาเชียร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้น้ำหนักเป็นไงบ้างน้ำหนัก
น้ำหนักก็
ตอนนี้เกินถึงเท่าไหร่
เกินอยู่โลกว่า
โลกว่า
ครับ
ชกพิกัดเท่าไหร่
116 ปอนด์ครับ
116 ปอนด์ 16 ปอนด์นี่ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับ ครับ
สบายสบายนะ
สบายครับ
เอาล่ะครับผมพี่แมนครับ วันนี้ถึงตอนนี้น้องการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ร่างกายก็ 100%ครับ พร้อมที่จะต่อยในวันศุกร์
อืม ครับ
ครับผม
มีอะไร
ครับ
หนักใจบ้างไหมครับ
ก็
ถึงตอนนี้ฮะ
ผมสบายๆ
อืม
นะครับ
ครับ
คือขอให้นักมวยทำให้เต็มที่ ครับ
อืมอ๋อครับครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ การ กินอาหารผมก็ดูแลตลอด
อืม
นะครับบำรุงตลอด ยังไงไฟนี้ผมก็
ครับผม
ให้ได้แชมป์เอาเข็มขัดมา
อืมปกตินี่ที่ค่ายเคยมีแชมป์อะไรบ้างครับ
ครับผม อ๋อเมื่อก่อนนี้ก็มีเพชรกลางน้ำครับเคยไปชิงที่พัทยา
อ๋อ ครับ
ก็ได้มายังไม่เป็นแชมป์ใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็รุ่งฤทธิ์ก็ภาคอีสาน
ครับ
ครับแต่ ครั้งนี้แชมป์ก็ คือแชมป์ใหญ่ครับของ CP
ครับผม ครับผม
ครับผม
ตอนนี้วางเกมการชกยังไงบ้างครับถึงวันศุกร์ฮะ
ก็ ยกแรกก็คือผมก็จะดูเชิงดูอะไรแล้วก็ให้ออกอาวุธ
อืม
หน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยแก้เกมกัน
อ๋อก็คือแก้เกมกันยกต่อยกเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับเป็นรองตรงไหนบ้างครับ
คือ การเป็นรองเนี่ยคือตอนนี้เรา ทางรุ่งฤทธิ์เนี่ยคือเตี้ยกว่า
อืม
เขาได้สูง
ครับได้สูง
ครับแต่คือ ชั่งน้ำหนักเท่ากันก็โอเคต่อยกันก็สนุก ครับ
อืม
ผมให้ลูกน้องผมทำเต็มที่
ครับผมถึงวันนั้นนี่กองเชียร์ไปกันเยอะไหมครับ
นะครับ ครับ เยอะครับนะครับมาจากศรีสะเกษบ้านของนักมวยด้วยครับ
อืม ครับผม
ครับครับ
เอาละครับอ่ะพี่แมนฝากแฟนคลับติดตามเชียร์ค่ายมวยสอวิเศษจิตนะครับแล้วก็ติดตามน้องด้วย
วิเศษ ก็ยังไงขอให้ติดตามรุ่งฤทธิ์ส.วิเศษกิจ
ครับ
และค่ายมวยส.วิเศษกิจจะมีนักชกประดับ วงการเมือง มวยเมืองไทยอีกเยอะครับ แล้ว
จากไหน
อ๋อ น้องๆที่มาเนี่ยนะครับมาจากนราธิวาสนะครับจะมาอยู่ส.วิเศษกิจ
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วผมก็จะสนับสนุนจะทำมวยสากลด้วย ต่อไปครับ
ครับผมเอาละครับ
สู่มวยเมืองไทยครับ
อืม
ครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ